เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะทุกคน
จงสู้ อย่างชาญฉลาด
วันนี้เราจะมารีวิวท่าเต้นของแวนท่าเต้น สกินตรุษจีนนะคะทุกคนท่าเต้นวันตรุษจีนนั่นแหละ ถ้าถามว่ามันเราเพิ่งมารีวิวแล้วเพิ่งได้มาไงเนี่ยทุกคน มันใช้ได้แค่ skin นี้เท่านั้นก็คือ skin Frotune Bringer skin เนี่ย Frotune Bringer ก็คือ skin ตรุษจีน ก็คือท่าเต้นนี้นะคะทุกคน ท่าเต้นโปรยเงิน อะไรวะโปรยไพ่โปรยเงินมั้งวะโปรยแบบ ท่าเหมือนแบบกุชิเกนอะไรพวกเนี้ย ท่าเหมือนอะไรวะตอนเด็กๆเคยได้ยินเพื่อนมันพูดกุชิเกนกุชิเกนแล้วมันก็โปรยอย่างเงี้ย โปรยแบบโปรยอ่างเปาอะอย่างเงี้ย ก็มีแค่นี้เนี่ยทุกคน ที่เราจะมารีวิวนะคะทุกคน มันก็เป็นท่าเต้นที่แบบว่า
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เอ้ยเดินได้ด้วยเว้ยเดินไปโปรยไปได้นะเนี่ย เดินไปโปรยไปได้หรือเปล่าวะ แล้วในโหมดธรรมดามันโปรยไปได้ไหมวะแบบเล่นไปโปรยไปได้ไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทดลองเดี๋ยวค่อยทดลองให้คุณ นี
ทาย่สิว่าใครกำลังมา
น้องปูจ้ามาเลยอ่างเปาจ้าอ่างเปา เปาอ่างเปาอ่างเปา เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นปกติก่อนนะจะเข้าไปโรยให้เข้าไปโปรยให้ถึงนี่เลย เอ้ยเราเดินลัดไปก็ได้นี่หว่า
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
นี่ทุกคนนี่เอ้ยลืมเปลี่ยน skill ว่ะ skill S skill มาเป็น ให้ตายสิซาร่าฉันลืมเปลี่ยน skill ช่างมันเถอะเดินไปอีกหน้าด้านๆอย่างนี้ก็ได้
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
นี่ทุกคนดู เนี่ย <laughs> กวนทิน กับบอก นี่ มันก็ยังจะโปรยอีกนะทุกคนเนี่ย โคตรเก่าอะ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เก่าเกินเงี้ย นี่อันนี้ในโหมดทดลองฮีโร่นะทุกคนแต่ถ้าเป็นโหมดในธรรมดาโหมด rank หรือโหมด3v3 เนี่ย เราไม่รู้นะว่ามันจะโปรยได้อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ เพราะเรายังไม่ได้ลองเล่นเลย อาจจะโปรยได้มั้งเดี๋ยวต้องทดลองนะคะทุกคน
ทายสิว่าใครกำลังมา
นี่ ได้ละ เนี่ย โปรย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 นั่นแหละ แล้วก็
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เนี่ย โปรยโปรยโปรย โอเคทุกคนรีวิวให้ได้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน มันก็มีแค่นี้แหละท่าเต้น ท่าวาร์ปก็ไม่มีนะเอฟเฟกต์ skin นี้ไม่มีท่าวาร์ปมั้งนะ ท่าวาร์ปอันนี้เรา มันเป็นท่าพื้นฐานอะเราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะทุกคน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่า skin นี้มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ มันมีแค่ท่าเต้น มันมีแค่ท่าเต้นแต่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะคะทุกคนไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปมีแต่ท่าเต้นอย่างเดียวนะทุกคน
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เป็น skin ฟรีอ่ะ skin ตรุษจีนนะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บมั่ว